สวัสดีนะครับนักเรียนวันนี้มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์นะครับระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เรื่องที่เราจะศึกษาวันนี้ก็คือพัฒนาการของภูมิภาคต่างๆของโลกนะครับนักเรียน เราไปศึกษากันเลยนะครับ พัฒนาการของภูมิภาคต่างๆของโลกนะครับใน ตอนแรกนะครับเราก็จะเรียนเกี่ยวกับเรื่องพัฒนาการภูมิภาคต่างๆของโลกของทวีปยุโรปนะครับแล้วก็ต่อด้วยทวีป อเมริกาเหนือแล้วก็ทวีปอเมริกาใต้นะครับ ดินแดนในภูมิภาคต่างๆของโลกนะครับก็มีการพัฒนาของ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนะครับทำให้เกิดการพัฒนาความเจริญด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองเศรษฐกิจแล้วก็ สังคมนะครับก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับการศึกษาพัฒนาการของภูมิภาคต่างๆของโลกนะครับทำให้เกิดความเข้าใจความเป็นมาของ ประชาชนแต่ละทวีปตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับก็นอกจากนี้พัฒนาการของสังคมได้นำไปสู่ความขัดแย้งก่อให้เกิดสงครามแต่ การที่มนุษยชาติต้องอาศัยอยู่ในโลกด้วยกันนะครับก็หาวิธีการที่จะ ขจัดปัญหาต่างๆลงได้นะครับดังนั้นลักษณะภูมิภูมิประเทศนะครับของทวีปยุโรปก็คือพื้นที่ส่วนใหญ่นะครับ เป็นที่ราบได้แก่ที่ราบชายฝั่งของมหาสมุทรแล้วก็ทะเลนะครับมีที่ตั้ง ถิ่นฐานแล้วก็มีเมืองท่าที่สำคัญหลายๆเมืองนะครับเหมาะกับการประกอบอาชีพประมงแล้วก็ เกษตรกรรมนะครับอันนี้ก็คือลักษณะภูมิประเทศของประเทศยุโรปนะครับนักเรียน วันนี้ก็มาดูว่า ในทวีปยุโรปนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะก็มีความเจริญมาเป็นเวลาที่ยาวนานนะครับโดยเฉพาะ สิ่งที่จะทำให้พื้นที่หรือว่าถิ่นฐานต่างๆมีความเจริญทางประวัติศาสตร์ก็ต้องมีลักษณะของภูมิอากาศที่เหมาะสมด้วยนะครับอย่างเช่นพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตอบอุ่นใช่ไหมครับทำให้ฤดูเพาะปลูกที่ยาวนานแล้วพื้นที่ของทวีปยุโรปก็คือทางตะวันตกของทวีปก็มีอากาศที่ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ไม่ หนาวมากในฤดูหนาวนะครับก็มีอากาศที่อบอุ่นนะครับ แล้วก็พื้นที่ทางตอนใต้ของทวีปฤดูร้อนก็มีอากาศที่ร้อนแห้งแล้งนะครับฝนตก ในฤดูหนาวตามความเหมาะสมนะครับ วันนี้พัฒนาการทาง การเมืองนะครับเศรษฐกิจและก็สังคมของ ทวีปยุโรปนะครับ อย่างเช่นแต่อดีตนั้นทวีปยุโรปกว่าจะได้พัฒนาด้านการเมืองมาเจริญรุ่งเรืองจนถึงปัจจุบันนี้ต้องผ่านกาลเวลาที่ยาวนานมากนะครับนักเรียนมันผ่านระบบการเรียนรู้อย่างเช่นระบบฟิวดัลก็คือระบบของขุนนางนะครับกว่าที่จะมาเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับของทวีปยุโรปก็ผ่าน ระบบต่างๆที่มีการทดลองการปกครองมาเรื่อยๆนะครับและอีกอย่างก็คือระบบ รัฐชาติตรงนี้นะครับก็มีการปกครองแต่ละชาติที่ทดลองกันนะครับบางครั้งก็มีการ ยึดอำนาจแต่ละเผ่าพันธุ์ของทวีปยุโรปนะครับก็จะมาถึงระบบประชาธิปไตยก็ผ่านมาเป็น ศตวรรษเลยนะครับ ดังนั้นในทวีปยุโรปเนี่ยพัฒนาการต่างๆตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะครับตั้งแต่หลังคริสตศตวรรษที่สิบห้า ก็มีการยึดครองดินแดนเป็นอาณานิคมนะฮะเกิดระบบเศรษฐกิจทุนนิยมตรงนี้ก็คือหมายความว่าใน ทวีปยุโรปประชากรก็มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับได้รับการศึกษามี อารยธรรมมากกว่าทวีปอื่นๆนะครับแล้วก็มาคริสตศตวรรษที่สิบแปด ก็มีการ ปฏิวัติยุคอุตสาหกรรมนะครับตรงนี้ในในทวีปยุโรปประเทศแรกๆที่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมก็คือประเทศอังกฤษนะครับเพราะว่ามีความพร้อมหลายๆด้านนะครับนะ ได้มีการปฏิวัติโดยเฉพาะทรัพยากรหรือว่าวัตถุดิบที่จะป้อนโรงงานต่างๆนะครับหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆอังกฤษมีความพร้อมกว่าประเทศอื่นๆนะครับแล้วก็เกิดความขัดแย้งนะครับ ในเหล่า ประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปนะก็มีการแย่งชิงพวกวัตถุดิบกันต่างๆนะครับทำให้เกิดสงครามย่อมๆในทวีปนะครับ ตั้งแต่อดีตนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็คือเมื่อมนุษย์ที่อยู่ด้วยกันครับนะมีการ แย่งวัตถุดิบกันเพื่อจะมา ในการปกครองหรือว่ามาใช้ในการ ยังชีพของชนในเผ่า ในเผ่าของตัวเองนะครับเมื่อไม่ประสบผลสำเร็จก็มันก็เกิดสงครามเกิดขึ้นอย่างเช่นหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับทวีปยุโรปก็พบกับความหายนะทางเศรษฐกิจอย่างมากโดยเฉพาะประเทศ ที่เป็นประเทศใหญ่ๆอย่างเช่นอังกฤษฝรั่งเศสอิตาลีนะครับพวกนี้ก็ มีความ ทางเศรษฐกิจที่ ล่มสลายไปนะครับนะทำให้เกิดข้าวยากหมากแพงนะครับแล้วก็ เกิดการร่วมมือทางเศรษฐกิจหรือเขาเรียกว่า อี ซี หรือว่าสมาคมของเศรษฐกิจของยุโรปแล้วก็เป็น อี ยู ใช่ไหมครับทั้งหมดก็มีประมาณ ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ยกเว้นประเทศอังกฤษนะครับปัจจุบันก็ได้ลาออกจาก อี ยู ไปแล้วนะครับก็คงเหลือ ยี่สิบหก ประเทศและการใช้สกุลเงินนะครับเพื่อการรวมกลุ่มของ อี ยู นะครับให้ เหมาะสมในการประกอบอาชีพในการประกอบธุรกิจต่างๆก็ใช้สกุลเงินเดียวกันใช่ไหมครับยุโรปมีห้าประเทศที่เป็นสมาชิกของ จี แปด นะครับ ประเทศ จี แปด ก็คือกลุ่มประเทศทางอุตสาหกรรมที่มีความทันสมัยนะครับอย่างเช่นประเทศเยอรมันอย่างเงี้ยฝรั่งเศสอย่างเงี้ยนะครับอังกฤษสหรัฐอย่างเงี้ยถึงจะอยู่คนละทวีปก็มารวมกลุ่มกันใช่ไหมครับแล้วก็ประเทศรัสเซียก็เข้ามาทีหลังเขานะครับอันนี้ก็คือรวมกลุ่มของประเทศ จี แปด นะครับในกลุ่มประเทศที่มีอุตสาหกรรมที่เจริญ ต่อไปก็คือการพัฒนาด้านสังคมนะครับในทวีปยุโรปประวัติศาสตร์ของทวีปยุโรปนะครับสมัยกลางก็มีการพัฒนาแบบ สมัยแบบฟิวดัลก็คือ มีศูนย์กลางนะครับโดยเฉพาะขุนนางศาสนาคริสต์ก็มีอิทธิพลต่อความเชื่อของประชาชนมากนะครับโดยเฉพาะผู้นำของศาสนาก็สามารถ นำจิตวิญญาณของประชาชนไปในทางไหนก็ได้นะครับนะอันนี้ก็คือ เขาเรียกว่า พัฒนาการทาง ขุนนางนะครับหรือฟิวดัลนะครับต่อไปก็คือพัฒนาการด้านสังคมเกษตรเป็นสังคมพาณิชย์และก็อุตสาหกรรมโดยพื้นฐานของทวีปยุโรปนะครับก็เป็น ประเทศที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมมาก่อนนะครับก็มีการค้าขายด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาเป็นประเทศที่ได้รับการพัฒนานะครับคือปฏิวัติอุตสาหกรรมมานะครับและในช่วงสมัยในช่วงสมัยใหม่นะครับก็คือ ชนชั้นสามัญมีโอกาสที่จะได้เปลี่ยนสถานะเป็นชนชั้นกลางนะครับก็คือหมายว่าชนชั้นรากหญ้านะครับก็มีการพัฒนาขึ้นมาเป็นชนชั้นกลางนะครับก็ได้รับการพัฒนายิ่งขึ้นมาอันนี้ก็หมายถึงว่าระบบเศรษฐกิจของเขานั้นดีขึ้นนะครับนะทำให้ ชนชั้นล่างสามารถพัฒนายกระดับฐานะของตัวเองให้ดีขึ้นได้ และอีกอย่างก็คือเกิดแนวคิดแบบ มนุษยนิยมและก็เสรีนิยมก็คือพูดง่ายๆก็คือเป็นระบบประชาธิปไตยนะครับเน้นความมีสิทธิเสรีภาพและความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันนะครับกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ได้นะครับประเทศในทวีปยุโรปก็มีการพัฒนาหลายร้อยปีนะครับนักเรียนกว่าถึงจะมาจุดของความเป็นเสรีภาพนะครับใน ในความเป็นมนุษย์ที่เท่าเทียมกันใช่ไหมครับแล้วก็ต่อไปก็คือเกิดระบบประชาธิปไตยอันนี้ประเทศที่เป็นตัวหลักที่ทำให้เกิดระบบประชาธิปไตยก็อย่างเช่นประเทศ กรีกโรมันใช่ไหมครับแล้วพัฒนาจนถึงประเทศอังกฤษใช่ไหมครับได้ นำเอาหลักการของระบบประชาธิปไตยมาเผยแพร่ไปให้หลายๆประเทศหลายๆทวีปต่อไปนะครับแล้วก็การรวมกลุ่มของสหภาพยุโรปทำให้วัฒนธรรมมีเอกภาพตรงนี้ก็คือประเทศยุโรปเขาก็มี มีความเจริญก้าวหน้านะครับโดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจก็สามารถรวมกลุ่มกันได้นะครับ ต่อไปก็คือ พัฒนาการของ ทวีปอเมริกาเหนือนะครับนักเรียน ทวีปอเมริกาเหนือก็ตั้งอยู่ทางเหนือซีกโลกตะวันตกนะครับ โดยทิศเหนือติดกับมหาสมุทรอาร์กติก ตะวันออกก็จดกับมหาสมุทรแอตแลนติกนะครับ แล้วก็ตะวันตกก็จดกับมหาสมุทรแปซิฟิกสามารถติดต่อกับ ทวีปต่างๆนะครับอย่างเช่นทวีปเอเชียยุโรปแอฟริกาและก็อเมริกาเหนือก็มีประชากร มากเป็นอันดับสี่ของโลกเลยนะครับนักเรียนประกอบไปด้วย ประเทศทั้งหมดก็ประมาณยี่สิบสองประเทศนะครับ ลักษณะภูมิประเทศของ ทวีปอเมริกาเหนือนะครับก็ ประกอบไปด้วยเทือกเขาอย่างเช่นเทือกเขาล็อกกี้นะครับแล้วก็มีแร่ธาตุที่อุดมสมบูรณ์นะครับในทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็อย่างเช่น มีเหล็กเหล็กกล้านะครับถ่านหินแล้วก็น้ำมันปิโตรเลียมต่างๆนะครับ และโดยเฉพาะในทวีป อเมริกาเหนือนะครับก็มีแม่น้ำที่สำคัญอย่างเช่นแม่น้ำมิสซิสซิปปีนะครับแล้วก็อากาศ ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับก็มีหลากหลายก็มีประมาณยี่สิบสี่เขตนะครับ เมื่อมีอากาศหลากหลายนะครับการเพาะปลูกพวกพืชพันธุ์ต่างๆก็ทำให้ ปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับ โดยเฉพาะด้านการเมืองนะครับก็มีการพัฒนาขึ้น ได้อย่างรวดเร็วนะครับตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนักเรียนมาดูไทม์ไลน์ของประวัติศาสตร์ของ ทวีปอเมริกาเหนือนะครับเริ่มตั้งแต่อดีตก็คือจักรวรรดิของเอซเท็กนะครับเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่คริสตศตวรรษที่สิบสามนะครับจนถึงจักรวรรดิเอซเท็กล้มสลายในคริสตศตวรรษที่สิบหกจนถึงปัจจุบันใช่ไหมครับ วันนี้มาดูว่าปลายคริสตศตวรรษที่สิบห้านะครับคริสโตเฟอร์โคลัมบัสนักสำรวจชาวอิตาลีนะครับก็ได้ค้นพบ ดินแดนอเมริกานะครับก็คือประเทศอเมริกาปัจจุบันนะครับนะแล้วก็คริสตศตวรรษที่สิบเจ็ดชาวยุโรป ชาติอื่นๆก็เข้ามายึดครองดินแดนในทวีปอเมริกานะครับเพราะว่า แถบนี้ก็ เป็นที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรใช่ไหมครับชาวยุโรปก็อพยพเข้ามาอาศัยตั้งถิ่นฐานอยู่เป็นจำนวนมากนะครับจนถึงคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงคศหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามชาวอาณานิคมในอเมริกาก็ทำสงครามเรียกร้องเอกราชนะครับเพราะตอนนั้นประเทศที่เข้ามายึดครองทวีปอเมริกาเหนือเป็นต้นๆก็คืออย่างเช่นอังกฤษนะครับนะก็มาเรียกเก็บภาษีกับชนพื้นเมืองเขาอย่างมากแล้วทำให้เกิดความไม่พอใจเกิดขึ้นใช่ไหมครับแล้วก็อันนี้ก็คือเป็นเมืองโบราณที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของอาณาจักรมายานะครับปัจจุบันก็ตั้งอยู่ในประเทศกัวเตมาลานะครับ ดังนั้นอดีตนะครับกลุ่มอดีตภาษานิคมในทวีปอเมริกาเหนือนะครับก็คืออังกฤษในทวีปอเมริกาเหนือประเทศใหญ่ๆนะครับก็อย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดาครับหรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าแองโกลอเมริกานะครับก็มีการปกครองแบบสหพันธรัฐและก็มีรัฐธรรมนูญใช่ไหมครับอย่างเช่นสหรัฐอเมริกาก็มีประธานาธิบดีเป็นผู้นำแคนาดาก็นับถือประมุขของอังกฤษนะครับเพราะแต่ก่อนเคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษมาก่อนนะครับก็มีระบบการเมืองการปกครองที่เข้มแข็งก็ได้แบบอย่างมาจากอังกฤษนะครับแล้วก็ มีการพัฒนาการเมืองมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบันนะครับ ต่อมาก็คือกลุ่มอดีตอาณานิคมในทวีปอเมริกาเหนือนะครับอย่างเช่นกลุ่มอดีตอาณานิคมของสเปนอันนี้ก็แน่นอนนะครับประเทศที่ ตกเป็นอาณานิคมของสเปนก็คืออย่างเช่นประเทศที่อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือแล้วก็ลงอเมริกาใต้นะครับอย่างเช่นเม็กซิโกใช่ไหมครับก็ลงไปในอย่างเช่นกลุ่มประเทศอยู่ในทะเลแคริบเบียนนะครับพวกนี้ก็ ตกเป็นอาณานิคมของประเทศสเปนในอดีตนะครับก็ใช้ภาษาสเปนในการสื่อสารต่างๆนะครับถ้าหรือเขาเรียกอย่างหนึ่งเรียกว่า ละตินอเมริกานะครับถ้าขึ้นไปข้างบนสุดทางเหนือสุดของทวีปอเมริกาเหนือก็มีแคนาดาก็มีสหรัฐเขาเรียกว่าแองโกลอเมริกานะครับคือเป็นอาณานิคมของประเทศอังกฤษมาก่อนนะครับ ต่อมาก็คือพัฒนาการทางด้านเศรษฐกิจนะครับกลุ่มอดีตอาณานิคมของอังกฤษนะครับก็มีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองนะครับโดยเฉพาะเป็นสมาชิกของ จี แปด หรือเขาเรียกว่ากลุ่มประเทศอุตสาหกรรมนะครับ ก็คือประกอบไปด้วยประเทศแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีนะครับแล้วก็ญี่ปุ่นสหราชอาณาจักรหรืออังกฤษนะครับแล้วก็สหรัฐอเมริกาและเพิ่มขึ้นมาเป็นชาติสุดท้ายก็คือรัสเซียนะครับเข้ามาในปี สองพันสิบสี่ ใช่ไหมครับแล้วก็ ในกลุ่มประเทศพวกนี้นะครับก็มีทรัพยากรธรรมชาติและก็แร่ธาตุต่างๆนะครับเป็นวัตถุดิบที่สำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมแล้วก็ดำเนินนโยบายเศรษฐกิจแบบเสรีนะครับแล้วก็พัฒนาการด้านคมนาคมขนส่งทำให้การค้าขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับ มาดูพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะครับในกลุ่ม อดีตของ อาณานิคมของสเปนนะครับอย่างเช่นเม็กซิโกก็มีอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจก็ก็มีน้อยนะครับนะโดยเฉพาะกลุ่มประเทศที่เป็นอาณานิคมของสเปนนะครับปัจจุบันก็ยังเป็นประเทศที่ต้องมีการพัฒนาโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่ามีการทำรัฐประหารบ่อยอย่างเช่นประเทศคิวบาอย่างนี้ใช่ไหมครับ พัฒนาการด้านสังคมนะครับในอดีตของอาณานิคมของอังกฤษโดยเฉพาะชนพื้นเมืองนะครับเป็นชาวอินเดียนต่อมาก็มีชนผิวขาวจากยุโรปเข้ามาตั้งถิ่นฐานใช่ไหมพวกนี้พอชนผิวขาวกับชนพื้นเมือง มีการแต่งงานแล้วว่าผสมพันธุ์กันเขาก็เรียกว่าเมติโซใช่ไหมฮะพวกนี้ก็เป็นเชื้อสายที่เขาใช้เรียกกันในทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้นะครับ มาก็คือเดิมเป็นสังคมเกษตรนะครับก็มีการพัฒนามาเป็นสังคมอุตสาหกรรมและก็มีอิสระยึดมั่นในลัทธิและเสรีภาพนะครับ มาพัฒนาการด้านสังคมนะครับในอดีตอาณานิคมของสเปนก็คือมีภูมิภาคอย่างเช่นอเมริกากลางใช่ไหมครับก็มีประชากรที่หลากหลายหลายกลุ่มนะครับแล้วก็คนที่มีเชื้อสายผสมใช่ไหมอย่างเช่นอินเดียนกับคนผิวขาวนะเขาก็เรียกอย่างหนึ่งว่าพวกเมติโซใช่ไหมฮะ ต่อไปก็เป็นพัฒนาการของทวีปอเมริกาใต้นะครับนักเรียนทวีปอเมริกาใต้ก็คือเอ่อถ้านักเรียนดูในแผนที่นะครับก็จะมีเทือกเขาเอนดีสเนี่ยทอดยาวเลยตั้งแต่เหนือลงมาใต้สุดเลยนะครับ แล้วก็มีที่ราบสูงของบราซิลนะครับที่ราบสูงมาโตมาโตกรอสโซนะครับแล้วก็ที่ราบสูงของปาตาโกเนียนะครับแล้วก็ที่ราบลุ่มของแม่น้ำอเมซอนนะครับ ลักษณะของภูมิอากาศของทวีปอเมริกาใต้เนี่ยนะครับก็ มี ลักษณะภูมิอากาศที่หลากหลายนะครับทำให้มีการปลูกพืชได้หลายชนิดนะครับนะพัฒนาการด้านการเมืองการปกครองนะครับใน ประเทศของ อเมริกาใต้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็เป็นประเทศที่อยู่ใน ภูเขานะครับที่ราบสูงต่างๆนะครับก็อย่างเช่นที่ที่กล่าวมาแล้วอย่างเช่นที่ราบสูงของบราซิลใช่ไหมครับแล้วก็ที่ราบลุ่มของแม่น้ำอเมซอนหรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่า เป็นที่ราบลุ่มของแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับแม่น้ำอเมซอนและเป็นปอดของโลกด้วยนะครับหรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าเป็นป่าดิบชื้นที่ใหญ่นะครับเป็นป่าดิบชื้นที่ใหญ่หรือเขาเรียกว่าป่าเซวักนะครับ ตรงนี้นักเรียนก็จะได้ดูว่าลักษณะภูมิอากาศใช่ไหมครับเพราะว่าลักษณะภูมิอากาศของ ทวีปอเมริกาใต้เนี่ยเป็น เป็นภูมิอากาศแบบร้อนชื้นนะครับนะ ประชาชนหรือว่าประชากรส่วนมากก็ จะไม่เข้าไปอยู่ในพวกที่ ป่าดิบชื้นต่างๆนะครับว่ามันมีอันตรายนะครับโดยเฉพาะพวก สัตว์ป่าต่างๆนะครับพวกไข้ป่าต่างๆไม่เหมาะสมนะครับไปอยู่ก็ทำให้เสียชีวิตได้นะครับ และพัฒนาการด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะครับของ ทวีปอเมริกาใต้ก็คือในศตวรรษที่สิบเก้าก็มีกลุ่มชาตินิยมที่เรียกร้องเอกราชอย่างเช่นโปรตุเกสใช่ไหมครับก็เรียกร้องเอกราชจาก ประเทศ โปรตุเกสใช่ไหมอย่างนี้ก็คือพวกประเทศบราซิลใช่ไหมครับแล้วก็สเปนพวกนี้ใช่ไหมครับที่เป็น นักล่าอาณานิคมนะครับ ต่อมาพัฒนาการด้านเศรษฐกิจนะครับพวกนี้ก็มีการพัฒนาด้านเศรษฐกิจต่างๆนะครับนักเรียนดังนั้นก็สรุปเลยนะครับนักเรียนในทวีปอเมริกาใต้นะครับก็ขอขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับนักเรียนก็ไปทบทวนนะครับดูหนังสือทบทวนนะครับแล้วก็ทำการบ้านที่ครูให้ไว้นะครับในชั่วโมงนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ